โดยปกตินะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดว่าจำนวนพิกเซลเนี่ย จะเป็นตัวบ่งบอกถึงความสามารถในการถ่ายทอดรายละเอียดของภาพนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีปัจจัยมากมายนะครับที่ทำให้ไม่เป็นแบบนั้น ยกตัวอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือกับกล้องถ่ายภาพเนี่ยจำนวนพิกเซลเท่ากันเนี่ยแต่กลับถ่ายทอดรายละเอียดได้ไม่เท่ากัน ปัจจัยที่มีผลต่อคุณภาพนะครับ ก็เช่นขนาดของ Photo Size นะครับ การใช้ Anti-Alias หน้าฟิลเตอร์ ซึ่งจะมีผลทำให้รายละเอียดลดลง คุณภาพของเลนส์ที่ใช้งาน ความสามารถของระบบประมวลผล แล้วก็ปัจจัยอื่นๆนะครับ ก็จะมีผลต่อความสามารถในการแยกรายละเอียดของภาพ ทำให้จำนวนพิกเซลเนี่ยไม่จำเป็นต้องสัมพันธ์กับความสามารถในการแยกหรือเก็บรายละเอียดเสมอไป กล้อง ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลเนี่ยอาจจะเก็บรายละเอียดได้มากกว่ากล้อง สามสิบหก ล้านพิกเซลก็ได้นะครับ หากว่ากล้องตัวนั้นเนี่ยไม่มี Anti-Alias Filter ด้านหน้า แล้วก็ใช้เลนส์คุณภาพสูง หรือกล้องขนาด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเซนเซอร์เล็ก อาจจะแยกรายละเอียดสู้กล้อง สิบสอง ล้านพิกเซลที่ใช้เซนเซอร์ใหญ่กับเลนส์คุณภาพสูงไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยมันจึงมีคำอยู่สองคำนะครับ ซึ่งใช้ในการบ่งบอกถึงคุณภาพของกล้อง ก็คือจำนวนพิกเซลกับกำลังแยกขยาย จำนวนพิกเซลเนี่ยจะดูจากจำนวนพิกเซลบนเซนเซอร์ เช่น เซนเซอร์ ยี่สิบหก ล้านพิกเซล สี่สิบสอง ล้านพิกเซล ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกำลังแยกขยายเนี่ยจะดูจากจำนวนเส้นที่เซนเซอร์สามารถแยกได้นะครับ โดยจะมีหน่วยเป็นเส้นหรือคู่เส้นต่อมิลลิเมตร กำลังแยกขยายที่สูงนะครับ ก็จะทำให้ภาพมีรายละเอียดและคมชัดกว่ากำลังแยกขยายต่ำดังนั้นเนี่ยในการดูคุณภาพของกล้องดิจิตอลจริงๆเนี่ยเราจะดูจากกำลังแยกขยายนะครับ ไม่ได้ดูจากจำนวนพิกเซล แต่เนื่องจากว่าตัวกำลังแยกขยายเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นๆ เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากนะครับทำให้ผู้ผลิตกล้องเนี่ยไม่สามารถระบุกำลังแยกขยายที่เป็นตัวเลข ที่แน่นอนออกมาได้นะครับ ก็เลยบอกได้แต่แค่จำนวนพิกเซลเท่านั้นเอง การทดสอบกำลังแยกขยายของกล้องเนี่ยจะทำโดยห้องแลบสำหรับการทดสอบโดยเฉพาะ ถ้าสนใจในเรื่องของคุณภาพของไฟล์ภาพดิจิตอลนะครับของกล้องดิจิตอลเนี่ยก็แนะนำให้ลองไปหาเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สอง ที่ที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือ DxOMark จะมีทดสอบพวกรายละเอียดนะครับ พวกความสามารถในการแยกรายละเอียดจำนวนพิกเซลอะไรเงี้ยกับ ดี พี Review ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปดูภาพด้วยสายตาตัวเองได้เลยนะครับ ว่ากล้องแต่ละตัวเนี่ยให้ภาพเป็นยังไง